คำกล่าวที่ว่าคนไทยจะมีความหวังทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 อันนี้เป็นคำพูดที่ไม่เกินจริง เพราะทั้งสองวันนี้คือวันออกสลากกินแบ่งของรัฐบาล หรือภาษาชาวบ้านเรียกง่ายๆก็คือวันหวยออกนั่นเองครับ เป็นธรรมดาที่ 2-3 วันก่อนออกหวย เรามักจะเห็นชาวบ้านหนุ่มสาวโรงงานพนักงานออฟฟิศหรือไปจนถึงระดับหัวหน้าเจ้าของกิจการ สนทนาพากันซื้อเลขเด็ดงวดนี้กันอย่างล้นหลาม ยิ่งอินมาก ยิ่งหวังเยอะ ยิ่งพูดถึงมากและบ่อยครั้ง ก็มักจะเจ็บตัวจากการเล่นหวยมากกว่าคนอื่นเช่นกัน หากจะบอกว่าวันหวยออกคือสีสันในชีวิตของการทำงาน แทบทุกระดับก็คงไม่ผิดนะ เป็นช่วงเวลาไม่กี่วันในแต่ละเดือนที่มนุษย์ทำงานได้ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่า โอกาสที่มากขึ้น และอิสระทางการเงินที่โหยหา ถูกรางวัลที่ 1 จะลาออกทันทีเลย เชื่อว่าหลายคนก็เคยพูดคำนี้ หรือไม่ก็คงเคยแอบคิดอยู่ในใจ ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าโอกาสมันเลือนลางไม่ต่างอะไรจากงมเข็มในมหาสมุทร เพราะอะไรคนไทยถึงฝากความหวังไว้ที่หวย รอให้โชคช่วยทางรัฐ บทความนี้ไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ เมื่อหวยคือช่องทางรวยทางรัฐของคนปากกัดตีนถีบ ทำไมคนเราถึงเล่นหวย คำตอบง่ายๆที่สุดก็เป็นเพราะการจ่ายเงินซื้อหวย หรือลอตเตอรี่ไม่กี่ร้อยบาท เป็นความสุขง่ายๆที่หล่อเลี้ยงหัวใจในชีวิตที่เหนื่อยล้า แม้ลึกๆคนเล่นหวยจะรู้อยู่แล้วว่าโอกาสถูกรางวัลใหญ่มันมีไม่บ่อยและไม่ง่าย แต่สลากกินแบ่งในมือก็เปรียบเสมือนใบอนุญาตฝันกลางวันถึงชีวิตที่ดีกว่า อย่างน้อยก็มีอะไรให้ตั้งตารอ ผลการสำรวจจากสถาบันวิจัยอนาคตศึกษาเพื่อเป็นการพัฒนา หรือ IFD สำรวจพฤติกรรมการซื้อลอตเตอรี่และหวยใต้ดินของคนไทย โดยสุ่มตัวอย่างประชาชนจำนวน 1,175 ตัวอย่าง กระจายในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2561 พบว่า 61.1% ของคนไทยซื้อหวยและลอตเตอรี่ ในจำนวนนี้คนที่มีการศึกษาระดับประถมศึกษา ซื้อมากที่สุดคือ 82.2% หากจำแนกตามอาชีพและพบว่าเกษตรกรซื้อมากที่สุดคือ 87.9% รองลงมาคืออาชีพค้าขาย ธุรกิจส่วนตัว 66.1% นอกจากนี้ยังพบว่าคนที่อาศัยอยู่นอกเขตเทศบาล ซื้อมากกว่าคนในเขตเทศบาล ข้อมูลจากการสำรวจดังกล่าวทำให้รู้ว่าผู้ที่รายได้น้อยมีโอกาสที่จะเล่นหวยหรือซื้อลอตเตอรี่มากกว่า ดูได้จากอันดับแรกของผลสำรวจ ตั้งแต่ระดับการศึกษาคือประถม ซึ่งบ่งชี้ว่าคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่ขาดโอกาสทางการศึกษา เพราะสภาพเศรษฐกิจในครัวเรือน ไปจนถึงอาชีพเกษตรกรที่พบว่าซื้อมากที่สุด นั่นหมายความว่าแม้ประเทศไทยจะเป็นประเทศเกษตรกร แต่รายได้ต่อปีของเกษตรกรกลับไม่สูงนัก ระบุว่ารายได้เฉลี่ยของครอบครัวชาวนาต่อหัวต่อปี 60,276 บาท แต่จำนวนนี้มี 27% ที่มีรายได้ต่อหัวไม่ถึง 12,559 บาท ทั้งยังพบว่าครอบครัวเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นหนี้สูง หากเราลองถามคนหาเช้ากินค่ำ เกษตรกรพนักงานออฟฟิศ หรือกระทั่งตัวเราเอง ก็จะมีวิธีหาเงินมาปลดหนี้บ้าน หนี้รถ หนี้ครัวเรือนให้หมดอย่างรวดเร็ว โดยที่ยังมีเงินเหลือพอใช้ในแต่ละเดือนได้อย่างไร เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็คงต้องกุมขมับคิดหนักไปตามๆกัน เพราะผู้คนที่ใช้ชีวิตในสังคมไทยย่อมเข้าใจดีว่าโอกาสปลดหนี้และมีเงินพอใช้จากความขยันนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะโครงสร้างทางสังคมของประเทศเราไม่เอื้อให้คนยกระดับสถานะทางสังคมได้ง่ายๆขนาดนั้น เพียงแค่การเข้าถึงสวัสดิการพื้นฐานของชีวิตอย่างการศึกษา กระทั่งน้ำประปาหรือไฟฟ้าก็ยังไม่เท่าเทียม การวาดฝันว่าจะหลุดจากวงจรความยากจน ด้วยการทำงานหนักในความเป็นจริงก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นการลงทุนกับหวยเพียงไม่กี่บาท จึงอาจจะเป็นความหวังเดียวที่คนปากกัดตีนถีบจะยึดถือไว้ให้เป็นกำลังใจให้แก่ตนเอง 108 เหตุผลของคนเล่นหวย ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องว่าจะจนหรือรวย ในแง่หนึ่งของลอตเตอรี่อาจจะเป็นความหวังของผู้ที่ต้องการยกฐานะของตนเอง แต่นอกจากความหวังที่ได้เงินรางวัลแล้ว หวยยังตอบสนองการใช้ชีวิตของคนในแง่อื่นๆด้วย ซึ่งเหตุผลอื่นๆนี่เองแหละครับที่ทำให้การเล่นหวยหรือซื้อลอตเตอรี่ยังคงได้รับความนิยมไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยก็ตาม การเล่นหวยหรือลอตเตอรี่ทำให้คนเราหลบหนีจากความเป็นจริงอันแสนเหนื่อยหน่ายได้ชั่วขณะ ไม่ว่าจะเป็นคนจนที่เหนื่อยล้าจากการทำมาหากิน หรือคนรวยที่เครียดกับงานบริหารนั่งโต๊ะ แม้ฐานะหรือบทบาทในสังคมของผู้คนจะแตกต่างกัน แต่ทุกคนล้วนเผชิญกับความเครียดในชีวิต ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเสมอ การเล่นหวยทำให้คนเราหลีกเลี่ยงความวุ่นวายในชีวิตได้ แม้จะเป็นเพียงความฝันกลางวันช่วงสั้นๆ ว่าจะนำเงินรางวัลไปทำอะไรดี ชีวิตจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ถ้าได้เงินมหาศาล ความฝันเหล่านี้เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงเติมไฟให้มนุษย์มีแรงรับมือกับปัญหาในชีวิตประจำวันต่อไปได้ ผนวกกับที่สังคมไทยเชื่อเรื่องดวงและโชคลาภ การเล่นหวยหรือซื้อลอตเตอรี่จึงผูกโยงกับความเชื่อดังกล่าว บางคนหลังจากถือศีลทำบุญก็จะเชื่อว่าตัวเองโชคดี จึงซื้อลอตเตอรี่เพราะเชื่อว่าจะได้รับเงินรางวัล หรือบางคนก็นำเรื่องราวในฝันมาตีเป็นเลข ทักษะการตีความสิ่งต่างๆเป็นเลข ก็เพื่อเล่นหวยของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เมื่ออยู่ร่วมกับความเชื่อและโชคลาภด้วย สังคมไทยจึงได้ความสำคัญกับการเล่นหวยเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม หากลองอธิบายด้วยมุมมองทางจิตวิทยา ความเชื่อโชคลาภนี้มักจะพบได้ว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองไร้อำนาจ สุดท้ายจึงใช้ความเชื่อเพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตว่าเป็นเพราะอำนาจของสิ่งของลี้ลับ หรือโชคลาภที่อยู่เหนือจากการควบคุมของตัวเอง นอกจากนี้ความตื่นเต้นในเส้นทางที่คาดเดาไม่ได้ เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้มนุษย์ไม่หยุดเล่นหวย ขณะที่เราลุ้นไปกับการออกรางวัล และรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะถูกสักรางวัล ซึ่งไม่ต่างจากการติดพนันนั่นเองล่ะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีประสบการณ์ซื้อหวยแบบไหนบ้าง ใครเป็นคอหวยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่างวดนี้ถูกหรือเปล่า หรือไม่ถูกมาได้กี่งวดนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนไทยถึงนิยมเล่นหวย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ